สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับโอ้วันนี้เราจะพาขึ้นรถใหม่หน่อยเดี๋ยวไปคุยกับหมอตาลหน่อยครับเอ้ยสวัสดีครับ
ครับ
โอ้อยากนั่งรถใหม่ได้ไหมครับ เฮ้ย โอ้โหสีไหม เนียนกริปเนียนกริป ขอสัมผัสหน่อยนะอยากนั่งรถใหม่กับเขาบ้าง โอ้ ไหนลองปิดประตูหน่อยดิเออ โอ้ นี่มันรถกระบะชัดๆ อืม อู้เอคือเย็นเลยวะ
เย็น
ใช่ไหม โอ้ทำไมได้มาวิ่งอยู่นี่ครับ
ไม่เปิดช็อปเปิดได้ช็อตเบรกไว้เชื่อเลย นี่แล้วว่างงานเนาะหิน
เป็นไรอ่ะ
เล่นใส่ ตั้งแต่เขาแล้ว
อ๋อใช่ไหม โอ้อันนี้ได้ติดฟิล์มไหมนี่
ไม่
ไม่ได้ติดเลยนี่
สิ้นเดือนมันจะติด
โอ้ขนาดไม่ติดฟิล์มนั่นนี่เย็นมากเลยครับ
ถามอื่นว่า remap กี่บาท บอกแปดพันนะกูหาเงินไงได้วะแปดพัน
โอ้ยจะเอาไป remap อีกแล้วไอ้ยะเอาสาระไหมนี่
เอาสาระจะ remap คันนี้ให้มันประหยัดหน่อยอันนี้มันกินมันได้เหยียบแรง
อ่ะอ๋อถ้าถ้า remap นี่มันประหยัดนี่
ใช่เราไม่ต้องเราไม่ต้องเหยียบแรงนะมันก็เลย
แล้วแรงด้วย อืม โอ้จะไป remap อีกแล้วครับท่าน
สิ้นเดือนมั้ง
อือแปดพัน
แปดพัน
สบายสบายเสียตาเนาะ
สบาย
<laughs> remap เลยใช่ไหม
ใช่ ให้มันแรง
โอ้ตตตตตตต เออขนาดขนาดไม่มีฟิล์มนะครับทุกคน ข้างนอกนี้เสบๆนะแต่ข้างในนี่เย็นมากเลยนะเอครับอู้ สมกับราคารถใหม่จริง มีหอดเครื่องมือเครื่องมือซื้อไหม ไอ เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหม <laughs> ซื้อใหม่ครบชุดครับอ๋อ
ของมันต้องมีอะไรของต้องมี
ของมันต้องมีไว้เนาะ
ใช่
โดนดันตุดกี่รอบแล้วนี่ ฮะ โอ้โห อ้าวขึ้นไม่ไหวกับเขาเลยเจ้าโอ้
ลงลึกเลย
เออ โอ้ โห
จะได้แล้วเว้ย
เออ โอ้ เสียงโบหอนเลยว่ะ
เหี้ยฟัง เฮ้ยทำเล่นไม่ได้เลยไหม
โอ้ยไม่ได้ใส่ดินเยอะเนาะแต่มันน่วมเนาะ
เออมันเขาลงยุบลงเป็นหลุมเลยเว้ย ไอ้เป็นลึกกว่าเขาเนาะ
เอ้านายเจ้ไม่มาด้วยนี่
บาด
โอ้พลาดแล้ว
แกขี้ยาง
แกขี้ยางบ่ เดี๋ยวก็จะไปเป็นเท่าแก่สวนยางอีกอืม <laughs> โอ้ รถเยอะมาก
คงก็ต้องลงมาสองตัวแล้วนี่
อืม
โอ้ต้องจอดรอแล้ว
นั่นแหละ
ให้มันวนกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
นั่นแหละ คันนั้นก็ขุดใส่อันนี้ก็ขุดใส่เลยเนาะ โอ้อันนี้ทีหลายทางครับ
นี่เลยให้ดัน ทิ้งเขาดัน
อย่างนี้เขามาประชุมอะไรกันเนี่ย
ไปแล้ว
เนาะเนาะไปเลยวันนี้ห้าสิบเที่ยว โอ้รถใหม่เขานิ่มมากเลยเนาะ
นี่มัน
เออขับที่หลับเลยอะ
นี่มันแต่เวลารถหนักแล้วรถเบาคือนั่งได้ที่ไหน
มันไปได้มันโยกนี่
ใช่มันสะเทือน
โอ้ผมเพิ่งเคยมาขึ้นครั้งแรกนะทุกคน โอ้ นี่ครับก็ต้องจอดรอ ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
สิบห้าสิบห้า
ฮะ
สิบห้า
สิบห้าเที่ยวแล้ว โอ้ห้าสิบไม่อยู่ครับ
มาก่อน โอ้แค่ทำทางคนเดียวก็เกือบสิบเที่ยวแล้ว
ห้าสิบไม่อยู่หรอก
ทำทางนี่ไม่ได้รับนะ
ทำทางอยู่ไหน
เนี่ยทำทางเนี่ยทำเองนะทำคนเดียวเนี่ยแต่เช้า
ใช่ไหม
มาคันเดียวไม่มีใคร
เอาทำคนเดียวเลย
มาคันเดียว จัดคันเดียว
<laughs> รับเนาะๆเลย
เออแต่ไม่ได้ไม่ได้จด
ใช่ไหม
นี่มาจดแต่ข้างนอกไม่ใช่
อ๋อไอ้ตรงนี้ไม่ได้จด
ไม่ได้จด
อ๋อนี่เขาเทไม่ให้ไอ้คอนกรีตพังใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องกีดเสีย
อืม โอ้ สะอาดแต่ว่า
สะอาดหน่อยยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันไม่ล็อกอะ ตัวล็อกนี่มันเสียนะ
อืม
มันหัก
นอนสี่คนนี่สบายไหม นอนสี่คนได้ไหมนี่
อืมเคยนอนสี่คนหรอ
อ๋อนอนแต่คนเดียว
นอนคนเดียว
<laughs> มาเสียดอก
นอนคนเดียวไม่เคยนอนไม่เคยนอนบนรถหรอก
อ่าใช่ไหม
ยังไม่เคยนอนยังไม่ได้นอนนอนแต่บ้าน
ยังไม่เคยนอนบนรถนี่ วิ่งอยู่กับคนใช้ก็กลับมาบ้าน
ทุกวัน
โอ้
เขาย้ายรถเข้าบ้านทุกวันเนาะแล้วกลับบ้านทุกวันเออ
อ๋อนี่ อ๋อเขาย้ายรถเข้าบ้านทุกวันเลย
ไม่มีใครนอนบ่อหรอก เนี่ยกระจกนี่รวมหมดเลย
แล้วแล้วนาซามันหลุดไปไหนจ๊ะ มันหลุดนี่
กาวมันหลุดออก
กาวมันหลุด
กาวใส่นิดเดียว
เอากาวนั้นมาใส่อ่ะ สาม เอ็ม
อืมต้องใส่ได้กด โอ้สิบล้อวิ่งอะไรวะ
โว้
ทอยดินไปใช่
วิ่งทำทางแล้วนี่เนาะ เห็นวิ่งแต่ผ่านทางนี้แหละ ว้าเขาได้จอห์นเดียมาไหม
เขาซื้อมา
น่าจะใช่มั้ง
ใหญ่อยู่เนาะ
เออ นี่น่าจะเป็นผานคูโบต้านะลูกผสม <laughs> โอ้หมอตาลไม่ได้ไปไหนเลยครับช่วงนี้จะ อยู่นี่เลยประมาณทั้งเดือนแล้วเนี่ย
อยู่เพิ่งเสร็จงานนี่ก็ไปแล้ว
เออ ไม่ไปหรอกสบายใกล้บ้านด้วย
ตั้งห้าสิบบาทอ๋อ
ห้าสิบบาทก็ยังดีไปวิ่งงานหลวงดิห้าสิบบาทอัดกองไหม
อันนี้วิ่งสบายอยู่ทางวิ่งแทงง่าย
โอ้โห ดูอะไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่หรอกไม่ได้ใส่เยอะเลยแหละ
ไม่หนัก
เออสบายรถด้วย เที่ยวห้าสิบบาทครับ
อันนี้ก็ชิวแล้วนี่ได้ตั้ง
อืม
สิบห้าแล้ว
ห้าแล้วก็โอเคแล้วหัวหน้า
ค่าน้ำมันแล้ว
โอ้เจ๋มือนี่ก็แต่งตัวงามๆว่ะ โอ้
อันคันนั้นไปฮะ
ไปใส่ดินทางนู้นมั้งอะ
ก็อยากไปนู่น
น่าจะใช่มั้ง
โชว์พราว
น่าจะใช่เลย เสียมอดนะ คือไปสร้างขุนวะไปใส่ดินทางขุนวะ
จากแล้วเขาก็อยากไปเปลี่ยนสองขางเลยเขาเห็นทาง
อื ม แลนสองขางเลยดินี่
เอาเลยเอา
จะได้ประหยัดเวลา
เนี่ยมันคันนี้มันเสียตรงดินอื่นๆเลยกินน้ำมันไป
เออ ใช่ไหม
กินน้ำมันเนี่ยกดคันเร่งหน่อยไม่ได้เลย
<laughs>
โอ้สุดเอาสุดเอาเลย
วันหนึ่งเติมวันละพันวะ
อืมก็แล้วแต่งานว่างานกันห้าร้อยก็เติม บอลที่ว่าดิน
เนี่ยมันชอบจมตรงตรงล้อหลังพอดี ว้าเสียต้อมก็มาครับ
เขาโกงกันยังไงเลย ทำทางถนนดีแล้วเข้าเอาดินนู่นเลยตัว
นั่นแหละ ไม่ต้องเสียเวลากันเนาะ
อืม เพิ่งมาได้สองเที่ยวตก
ใช่ไหม <laughs> วายุว่าว่าแต่พี่ตาลไปไหนเห็นแต่รถรถกลับมาเห็นแต่รถพี่ ต้อมจอดอยู่บ้าน มาทำทางนี่เองออกมาแต่เช้า <laughs> ต้อมเพิ่งมา
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้
ถอดเสื้อครับรถเลยป่ะ จวดดีวะเอาเออ เฮ้ยไปได้ป่ะ
อยู่แล้ว รถไทยมันใหญ่ด้วยแล้ววนไปวนมาก็ได้
เออ สับสองเลยครับ
ถ้าไม่กลัวว่าเร็วเกินสองก็ขึ้นไว้
สองเที่ยวน่าจะใช้ประมาณเวลาสิบนาที สิบนาทีได้ประมาณสองเที่ยว
เสียต้องจอดรอกันแหละ
อืม
เดี๋ยวนี้เริ่มจะวิ่งไปนู่นแล้วมันได้จอดมันจะวิ่งสับทั้งสองคันเลย
สองคันเลยแล้วมีสองคันเนาะ ดึง slope เก็บไว้ก่อนค่อยดึงทีหลัง เนาะ
เอางานออกเอาใส่ในออกมันกว้างได้งานก่อน
เออเราไปขุดแม่งข้างในนู่น วิ่งขี้โคลนกันเต็ม สองเที่ยวสิบนาทีคิดเอาเด้อ ได้จักเที่ยวมือหนึ่งครับ
ได้อยู่เกินห้าสิบอยู่แล้วแหละ
นั่นแหละ เกินนะ
เอาแต่วันละสองพัน กำไรเลย
โอ้ วันละสองพัน ดีก็เล่นงานเที่ยวเลยล่ะดีก็เล่นเข้าบ้านร้ายเลยล่ะ
ดีกว่างานแรงเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ไหม
ได้อย่างนี้ก็ได้
เนาะ
ไม่โค้งตักไว้เลย
ตักไว้เนาะไม่ได้ใส่ดินเยอะที่ไหน นี่ยิ่งจะตักสองคันเนาะทีนี้เนาะ ยิ่งปล่อยรถเร็วกว่าเดิม โอ้ต้องขีด ไม่มีคนแจกไม่มีคนแจกตัวใช่ไหม
นี่
อ๋อ
คิดด้วยไงแหละจะได้รู้เลย อ๋อทำทางอีกวะ
อ๋อนี่ขุดไปทำทาง
แบบนั้นบ่ไม่รู้ละ
เนี่ยใช่แล้วมั้ง อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ